สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวเมย์ค่ะมื้อนี้สาวเมย์พามากินข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ป่นปลาทูจ้ะพี่น้องค่ะ กับผัก เฮานั่นล่ะค่ะ เหลือเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวปั้นจ้ะ อืมหอมคือข้าวไหม้หม้อแท้เนาะบัดนี้ <laughs> มาจ้ะพี่น้องค่ะ กินอยู่เมืองอุบลคือเก่า ไหม้หม้ออีหลีอีแม่
ไปโรงแรมนะซื้อมาไปเป็นเลยนะ
กินว่าแม่นข้าวไหม้หม้อพี่น้อง มาจ้ะมา กินป่นปลาทูมื้อนี้ค่ะ ผักเฮาก็เหลือแต่เมื่อวานนี่ล่ะ อืม
พอแล้วอยู่บ้าน
แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ กระถินอ่อนๆ
มันเดี๋ยวกิน
อืม แซ่บ อืมได้ค่ะ
มันก็ยิ้มหรอกยิ้มหรอก
ข้าวกับยายพี่น้อง
ยิ้มเขาเฮ้ย เมื่อวานสุด
ยายป่นปลาทู
ๆแซ่บเลย
อืม แซ่บพี่น้องค่ะ มะระอ่อนๆ อืม กิน
ใส่เห็ดปลอมด้วยเลย
กิน อืม ไอ้หมูยอพี่น้อง หมูยอหนังหมูว่าซั่น
มันมันหนังบ่
ยายซิมเบิ่งบ่
บ่
มันบ่แม่นมันนำหนังหมู อืม อื้อแซ่บพี่น้อง กินอยู่เมืองอุบลคือเก่าพี่น้องค่ะ ทันละกลับดอก อืม กินได้
ดอกกระ ดอกกระเจี๊ยบมันกินเข้าไปหลาย ไม่ได้จ่อยว่าสมัครเป็นลูกตาให้มึง
<laughs> เดี๋ยวไปเด้อเราบ้าง
อืม
เอ้า อืม แซ่บเลยแม่
แซ่บก็กินถ่ายคลิปลงไปโลดกินแล้วก็ตัดต่อมันแล้ว มันได้เงินเขา
กระเทียมอ่อนๆพี่น้อง
หมาก
กับป่นปลาทูจ้ะ
หมากก็ใจเลย
อืม แซ่บ มะเขือเปราะ น้ำแตกดังเปาะ อืม
กินข้าวยาย กินละ
กระถินอ่อนๆ คุยตำบักหุ่งพี่น้องแต่ว่าบ่อยากตำบักหุ่ง กับป่น อืม แซ่บ
บ่ได้กินน้ำ <coughs> บ่ได้ไปปลายบักนาวใส่น้ำกินท้องตูดแข็งเกเรบักคามากิน ท้องอ่อนนิดหน่อย กินก้อนเขา
แหนงนำหมู แหนมหนังหมู
อืม แหนมหนังหมู
ไปใส่กับบ่แล้วนะกินบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย อืม น่าก็บ่กิน
อิ่มแล้วเขากิน
อืม เมี่ยงค่ะ อืม อืม เขือเปราะพี่น้อง มะเขือเปราะ ยำแตกดังเปาะ
มันกลัวว่าหมากมะละเปาะเนี่ย วะ อืมมันทายคือกินได้
อืม
บ่แซ่บไปเฮ็ดให้แซ่บเอา
อืม